สวัสดีครับ พวกเราเป็นนักเรียนแกนนำฐานการเรียนรู้ผักไฮโดรโปนิกส์โรงเรียนบ้านหนองหว้า วันนี้พวกเราจะพาไปชมห้องฐานการเรียนรู้ผักไฮโดรโปนิกส์กันครับสำหรับฐานการเรียนรู้ของเราจะอยู่ชั้น2ของอาคารห้องสมุด ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ของเราไปชมกันเลยครับ ในห้องจะมีแผนผังการถอดบทเรียนประจำฐานการเรียนรู้ บอร์ดแสดงอุปกรณ์ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ ขั้นตอนการปลูก การดูแลรักษาและเก็บเกี่ยวผลผลิต และห้องนี้จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์
สวัสดีค่ะ คุณครูธนิตาพันธโนค่ะ คุณครูแกนนำฐานการเรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิกค่ะ วันนี้นำเสนอกิจกรรมการปลูกผักไฮโดรโปนิกค่ะ การเรียนรู้ที่มีชีวิตอีกแห่งหนึ่งของโรงเรียนบ้านหนองหว้า โรงเรียนบ้านหนองหว้าได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ซึ่งฐานการปลูกผักไฮโดรโปนิกนี้ ทางโรงเรียนได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในโรงเรียน ซึ่งในปัจจุบันคนไทยส่วนใหญ่นิยมบริโภคผักเป็นอาหารในชีวิตประจำวัน ซึ่งผักที่บริโภคนี้ ถ้าอยู่ตามท้องตลาดก็จะมีสารพิษตกค้าง ทางโรงเรียนบ้านหนองหว้าจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญจึงได้นำผักไฮโดรโปนิกมาปลูกที่โรงเรียนและเป็นฐานการเรียนรู้อีกฐานหนึ่งที่มีชีวิตเป็นแหล่งเรียนรู้ สำหรับนักเรียนและบุคคลที่สนใจ ฐานนี้ประกอบด้วยนะคะก็จะมี เงื่อนไขความรู้นะคะก็จะเป็นเด็กๆได้รู้จักวิธีการสร้างโรงเรือน รู้จักการเลือกพันธุ์ผัก รู้จักวิธีการปลูก รู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการปลูก รู้ขั้นตอนการปลูก การดูแลรักษาจนถึงการ เก็บผลผลิตและจัดจำหน่ายนะคะสำหรับคุณธรรมที่เด็กๆนำมาใช้ในฐานนี้ก็จะเป็นความรับผิดชอบนะคะรับผิดชอบในการดูแลรักษาผัก การ เติมปุ๋ย การเติมน้ำนะคะ มีความขยันอดทน รับผิดชอบต่องานที่ทำนะคะ มีความสามัคคีในหมู่คณะ แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะสำหรับความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันนะคะ โรงเรือนที่สร้างขึ้นนะคะ ก็จะมี พอประมาณกับผัก ที่เรานำมาปลูกระยะเวลาที่ใช้นะคะปลูกเหมาะสม กับพันธุ์ผักไฮโดรโปนิกที่ปลูกนะคะ พอประมาณกับงบประมาณที่ใช้ในการ ปลูกผักนะคะ ใช้เวลาในการทำกิจกรรมเหมาะสมไม่กระทบต่อการเรียนของเด็กๆนะคะ แล้วก็ ราคาขายนะคะ เหมาะสมกับต้นทุนนะคะ ไม่แพงจนเกินไปนะคะ เหตุผลก็เพื่อให้เด็กๆมีความรู้เกี่ยวกับการสร้างโรงเรือน รู้จักวิธีการเลือกพันธุ์ผักวิธีการปลูกนะคะ เด็กๆรู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการปลูก ขั้นตอนการปลูก และก็รู้จักวิธีการดูแลรักษา และการเก็บผลผลิตนะคะ สำหรับภูมิคุ้มกันนะคะ เด็กๆจะมีภูมิคุ้มกันในตัวเองก็คือ เราจะได้ผักที่ปลอดสารพิษนะคะ มี ประหยัดและอดออมนะคะ เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ได้ผักที่ปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารเคมี แล้วก็ได้ความรู้และทักษะที่ได้ไปปฏิบัติได้อย่างถูกวิธีค่ะ
สวัสดีครับผมจะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกผัก 1. เมล็ดพันธุ์ผัก เราซื้อเมล็ดพันธุ์ผักมาจากเว็บกรีนนิ่งพัท เราซื้อมาเป็นซอง 500 เมล็ด 135 บาท 1,000 เมล็ด 250 บาท จะเห็นว่ายิ่งเราซื้อเยอะจะได้ราคาที่ถูกลง ผักที่เราปลูกคือ Green Oak Red Oak Red Batavia Finlay Iceberg Butterhead Green Cos Green Coral Red Coral ผักกวางตุ้ง ผักกาดขาว ผักคะน้า ผักกาดหอม 2. ถ้วยปลูกผัก จะมีลักษณะเป็นรู สามารถให้รากออกได้ น้ำ ฟองน้ำที่เรานำมาปลูกจะเป็นฟองน้ำสำเร็จรูป จะมีรอยบากเป็นรูปกากบาทที่จะสามารถหย่อนเมล็ดลงไปได้ ปั๊มน้ำสำหรับตู้เลี้ยงปลาราคา 500 บาท ถังน้ำสำหรับใส่น้ำปุ๋ยปลูกผัก รางสำหรับปลูกผัก ปุ๋ยน้ำสำหรับปลูกผัก ปุ๋ย A และปุ๋ย B สำหรับปลูกผัก
วิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ ขั้นตอนแรกเราลงสำรวจพื้นที่ หาพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นอาคารเรียนเก่า หรือถอนมาแล้ว มีสภาพ ไม่เหมาะสมกับการปลูกพืชบนดิน สำหรับโรงเรือนได้ออกแบบให้มีขนาด 4x6 เมตร สูง 2.5 เมตร หลังคาคลุมด้วยพลาสติกใสเพื่อให้แสงลอดผ่านได้ และกันเม็ดฝนตกกระแทกทำให้ ใบผัก เสียหาย และพลาสติกก็ มีคุณสมบัติกันแสง UV ทำให้ไม่เสื่อมสภาพง่าย ใช้งานได้หลายปีครับ พันธุ์ผักที่ใช้ปลูก เราจะเลือกผักให้เหมาะสมกับฤดูกาล คือฤดูร้อนและฤดูฝน จะเลือกปลูกผักไทย เช่น คะน้า กวางตุ้ง ผักกาด ซึ่งเป็นผักที่ทนต่ออากาศร้อน ส่วนฤดูหนาว เราจะปลูกผักสลัดต่างๆ เช่น กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก ปัตตาเวีย เป็นต้น ซึ่ง ผักสลัดเหล่านี้จะเจริญ เติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่หนาวเย็น โดยเราจะสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์ผักจากเว็บไซต์ greeningplus.com ซึ่งเป็นแหล่งเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน
การดูแลผักหลังจากปลูกในราง 1. ในช่วงแรกผักอายุ 1-10 วัน จะเติมปุ๋ยเอและปุ๋ยบีอย่างละเท่าๆกัน ใส่รวมกันในถังปุ๋ยที่มีปั๊มน้ำดูดปุ๋ยขึ้นสู่รางปลูก โดยปุ๋ยในถังปลูกมีค่าความเข้ม ประมาณ 700 ถึง 1,000 ไมโครซีเมนส์ วัดค่าความเข้มข้นของปุ๋ย เมื่อเติมปุ๋ยในถังรวมปุ๋ยและคนให้เข้ากันแล้ว เราจะนำเครื่องวัดจุ่มลงในน้ำปุ๋ย รอจนกระทั่งตัวเลขนิ่งไม่ขยับ ใช้เวลาประมาณ 1 นาที แล้วอ่านค่าความเข้มข้นปุ๋ยที่หน้าจอเครื่องวัด และปุ๋ยบี สั่งจากเว็บไซต์ greeningplus.com ซึ่งเป็นปุ๋ยแห้งชุดสำเร็จสำหรับ ผักไฮโดรโปนิกส์ที่เราสั่งซื้อมาเป็นปุ๋ยสำหรับละลายน้ำ 20 ลิตร ราคา 1,000 บาท เมื่อเราได้ปุ๋ยแห้งมา เราจะ นำมาละลายน้ำให้ได้ 20 ลิตร แยกเก็บเป็นถังปุ๋ย A และถังปุ๋ย B จะไม่นำมารวมกัน เพราะจะเกิดปฏิกิริยารวมกัน ตกตะกอนและเสื่อมสภาพ เมื่อจะใช้ค่อยนำมาเทรวมกันในถังรวมปุ๋ย ซึ่งมีน้ำเจือจางปุ๋ยอยู่ โดยเราจะใส่น้ำให้ความเข้มข้นอยู่ในระดับที่ผักต้องการ ผักที่อายุ 10-40 วัน เราจะเพิ่มความเข้มข้นปุ๋ยขึ้นเรื่อยๆ วันละประมาณ 50 ไมโครซีเมนส์ จนค่าความเข้มข้นหรือค่า EC ไม่เกิน 1,700 ไมโครซีเมนส์ และเมื่อผักอายุ 40 วัน จะ ลดความเข้มข้นของปุ๋ยลง โดยเติมแค่น้ำเปล่า เพื่อเตรียมเก็บผักมารับประทานและจำหน่าย
เก็บเกี่ยวเมื่อผักอายุ ประมาณ 40-50 วัน จะสามารถ เก็บไปรับประทานหรือจำหน่ายได้ โดยช่วงแรกพวกเราจะเก็บผัก และแบ่งปันให้สมาชิกในกลุ่มได้ ไปรับประทานที่บ้าน หลังจากนั้นจะเก็บผักไปจำหน่ายให้ครู ผู้ปกครองและคนในหมู่บ้านได้ซื้อหารับประทานกิน โดยการขายในตลาดชุมชนและขายผ่าน กลุ่มไลน์ของหมู่บ้าน เป็นต้น การทำบัญชี พวกเราจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นระบบออนไลน์ ด้วยแอป Google Sheet สามารถบันทึกข้อมูล ดูข้อมูลรายรับรายจ่ายได้ทุกที่ผ่านโทรศัพท์ เราสามารถสแกนดูข้อมูลได้ผ่าน QR Code นี้ค่ะ
จากการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ในด้านวัตถุ คือ 1. การใช้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างคุ้มค่า เช่น การใช้น้ำให้ประหยัดและให้เกิด ประโยชน์สูงสุด 2. การนำผลผลิตจากการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์มาบริโภคหรือขายครับ
เราได้เรียนรู้และทำงานกันเป็นหมู่คณะ ได้เรียนรู้และมีน้ำใจแบ่งปันเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้และ พอเพียง
ด้านสิ่งแวดล้อม 1. ทำให้เราได้ผักสะอาด ปลอดภัย ไร้สารพิษตกค้าง 2. ทำให้เราได้รู้จักดูแลรักษาความสะอาดไม่ให้ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม 3. ทำให้เรารู้จักเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยหลังจากการทำงาน
ด้านวัฒนธรรม ทำให้เรารู้จักรักษากติกาของกลุ่ม รู้จักการแบ่งปันมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เห็นคุณค่าของการทำงานเกษตร ซึ่งเป็นอาชีพที่สำคัญของคนไทย และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น
การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ได้น้อมนำศาสตร์พระราชาข้อ 1 จะทำอะไรต้องศึกษาให้เป็นระบบ ข้อ 2 ทำตามลำดับขั้น ข้อ 3 การมีส่วนร่วม ข้อ 4 เศรษฐกิจพอเพียง ข้อ 5 การทำงานอย่างมีความสุข ข้อ 6 ความเพียร
ศาสตร์สากล ข้อที่ 1 YouTube ข้อที่ 2 แผนพับเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ศาสตร์ภูมิปัญญาชาวบ้าน วิทยากรในพื้นที่มีความรู้เรื่องการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ ได้แก่ คุณครูประวิตร ตระกูลวิทยานันท์
ราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ข้อ 3 มีงานทำ มีอาชีพ 1. การเลี้ยงดูลูกหลานในครอบครัวหรือการฝึกฝนอบรมในสถานศึกษา ต้องมุ่งให้เด็กและเยาวชนรักงาน สู้งาน ทำจนงานสำเร็จ
2. การฝึกฝนอบรมทั้งในและนอกหลักสูตร ต้องมีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนสามารถทำงานเป็นและมีงานทำในที่สุด 3. ต้องสนับสนุนผู้สำเร็จหลักสูตรจนสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ครับ
ครับผลจากการที่ลูกๆเรียนได้มาเรียนรู้ในฐานผักไฮโดรโปนิกนะครับ ก็ทำให้ ลูกๆได้รู้จักการปลูกผักไฮโดรโปนิก การ ดูแลการจำหน่ายและก็การแปรรูปเป็นอาหาร รู้จักการใช้ทรัพยากรน้ำ และพื้นที่ที่มีอย่างจำกัด ให้คุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุด ได้รู้จักการทำงานร่วมกันและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นแนวทางในการสร้างรายได้และสร้างอาชีพในอนาคตต่อไป สำหรับครูนะครับได้ รู้จักการพัฒนากระบวนการเรียนการสอน นำไปสู่การปฏิบัติจริง ปลูกฝังนิสัยรักการทำงานให้แก่เด็กนักเรียน และจากการปลูกผักและจำหน่าย ก็ทำให้โรงเรียนเป็นที่รู้จักของ ชุมชนและคนทั่วไปที่รักการกินผักปลอดสาร เป็นแหล่ง ศึกษาดูงาน และมีผักซึ่งเป็นของฝากสำหรับแขกที่มาเยี่ยมโรงเรียน และจากนี้ไป ทางเราจะพยายามพัฒนาแหล่งเรียนรู้นี้ให้มี คุณภาพดียิ่งขึ้นไป เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนและผู้สนใจต่อไป สวัสดีครับ